Hello everyone สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtzค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเกมใหม่นะคะในค่ายนะคะของ DevSister นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ DeadCideCLUB นะคะ ก็จะเป็นแนวเอาชีวิตรอดนะคะ Survival แล้วก็มีการยิงซอมบี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโค้ด beta นะคะ หรือ CBT นั่นเองสำหรับใครนะคะที่ได้ลงทะเบียนกันไปเรียบร้อยแล้ว หรือยังไม่ลงทะเบียนนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยที่หน้าเว็บยังคงให้ลงทะเบียนนะคะ เพื่อลองเล่นในส่วนของโค้ด beta กันอยู่หรือเปล่านะคะ สามารถเข้าไปได้นะคะที่เว็บนะคะของ DeadCideCLUB ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซฟจะแปะไว้ด้านล่างนะคะ ไม่แน่ใจว่ายังสามารถเล่นได้ไหม เกมนี้นะคะ เชื่อมต่อกับทาง Steam ของเรานะคะ ภาพค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของการสร้างตัวละครของเราเด้อนะคะ ก็มันจะลิงก์ชื่อนะคะกับตัวของ Steam ของเราเลยนะคะของเซฟก็จะชื่อ8 บาทนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเปลี่ยนชื่อตัวละครได้หรือเปล่าเนาะ ก็ตอนนี้นะคะในส่วนของโค้ด beta เนี่ยก็จะมีทรงผมให้เลือกแค่4แบบนะคะ แต่แบบอื่นที่เขาเอาไว้นะคะ ตอนเปิดเกมแล้วเนี่ยก็มีเช่นกันเนาะ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะคะทุกคน เกมนี้นะคะก็เหมือนวันนี้ที่เซฟได้ลองเล่นดูใช่ไหมก็อยากจะบอกว่าภาพสวยนะคะ แต่ใครที่กลัวในแนวของแบบว่ายิงซอมบี้อะไรเอ่ยนะคะ ก็อาจจะหลีกเลี่ยงได้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดใครที่แบบรู้สึกกลัวใช่ไหมของเซฟเนี่ยก็กลัวเหมือนกันแต่เซฟอยากลองดูว่าเอ้ยมันจะเป็นแนวไหนนะคะ เราเล่นได้ไหมเราลองวัดให้ดูเนาะให้ทุกคนได้มาลองดูกันก่อนเนาะนะคะ แล้วก็ตัวเกมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีเซอร์ไพรส์มากกว่านี้นะคะ ของเซฟเนี่ยอ่ะละค่ะ ก็เนื่องจากแต่งภาพนะคะเราก็มีให้แต่ง tattoo ต่างๆนะคะนี้ค่ะ บางอย่างมันก็กดแล้วยังไม่โหลดขึ้นมานะทุกคนอาจจะแบบว่าเนื่องจากว่าตัวทดสอบนะคะ ก็อยากจะให้ดูเฉยๆนะว่าเอ้ยมีส่วนไหนบ้าง tattoo ที่ยังใช้ได้นะคะ ที่หน้าเนาะแล้วก็ลำตัวนะคะ นี่ค่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะ เซฟชอบภาพนะ ตรงนี้คือภาพสวยมากๆเลย นะคะ เกมของ DeadCideCLUB นะคะ ก็จะเป็นภาพแนว 2D นะคะสำหรับการเล่นจริงเนาะ คือมันก็เป็นโมเดล3เหมือนโมเดล3มิติอะทุกคน แต่ภาพการเล่นนะคะ ก็จะไม่มีแบบเดินไปหน้า เดินถอยหลังนะคะ จะเป็นแบบซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ ภาพนั้นก็จะมีกระโดดขึ้นกระโดดลงเนาะปกตินะคะ แล้วก็มีหลายๆอย่างที่แบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็น้องหัวแดงนะคะ ยังเลือกภาพไม่เสร็จเลยนะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ยแต่เซฟชอบนะ อุ้ยมีแมสด้วยทุกคน แมสน่ารักกรุบกริบมากเลยนะคะ เหมาะกับสถานการณ์ณตอนนี้เลยนะคะ ก็ตามที่ดูนะคะ เหมือนเนื้อเรื่องเนี่ยของเราเนาะ มันจะมีเนื้อเรื่องเล็กๆนะคะ เหมือนของเราเนี่ยเป็นเหมือนรับจ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมันจะมีเนื้อเรื่องให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนั่นเองทุกคน เอาล่ะ อุ้ยแต่เสื้อที่สวยอะนะ ดูสิดูสิ นะคะ ก็คือการแต่งตัวเนี่ยเรามีอะไรให้เราได้เติมอีกแล้วนะคะ การแต่งตัวเนี่ยค่อนข้างฟรีสไตล์มากๆเลยนะคะ ทรงผมสามารถเลือกได้แต่ละสีเลยนะ คอนแทคเลนส์ก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลย ภาพค่อนข้างสวยนะทุกคนนะคะ ประทับใจเนาะ ตอนแรกนึกว่าอาจจะแบบ ไม่เขาเรียกไงภาพอาจจะแบบไม่ชัดขนาดนี้นะคะ ใครที่มี Steam อยู่แล้วเนาะลองโหลดมาเล่นกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะคะ ทุกคนสามารถกด skip กันได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆเนาะของ เกม DeadCideCLUB นะคะ ว่าทำไมถึง เราไปอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นจากอะไรบ้างเนาะนะคะ จะมีภาษานะคะหรือซับอยู่ข้างล่างเลยนะทุกคนนะคะซับอิงนะคะ อนาคตน่าจะมีซับไทยนะคะ หรืออาจจะมีซับไทยแล้วแต่เซฟไม่ได้สังเกตในจุดนี้นะคะ ใครที่ไปลองเล่นแล้วนะ ถ้ามีซับไทยก็มาแจ้งเซฟกันได้เลยนะคะ เอาจริงนะตัวละครที่เราได้รับบทบาทเนี่ยคือคนที่ใส่ฮู้ดนะคะ ถ้าเซฟเข้าใจไม่ผิดนะทุกคน อันนี้นะคะเหมือนจะได้รับงานนะคะ ให้ไปปิดปากด็อกเตอร์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะคะ ถ้าเซฟแบบอ่านไม่ผิดนะทุกคน <laughs> เอาละค่ะ ก็เราเริ่มนะคะเข้าสู่ สถานที่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ เป็นเกี่ยวกับการสอนนะคะ tutorial เนาะที่แบบว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ ภาพดูทุกคนดูภาพนะ คือมันไม่ได้เป็นโมเดล 2D นะคะ แต่เป็นโมเดล 3D เนาะ แต่ว่าลักษณะการเล่นของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ภาพค่อนข้างสวยนะ ฉากเอยอะไรเอยสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ ก็ลองเดินซ้ายขวาซ้ายขวากันดูก่อนนะ ของเซฟคือเข้าไปตอนแรกนะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่า เอ้ย มันต้องเล่นยังไงนะคะ แต่ว่าเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับต่างๆสอนเนาะ space bar jump นะคะ double jump ก็คือ space bar 2 ครั้งนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้เซฟกด shift ไปนะ แล้วมันก็เลยดึงขึ้นตัวขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็กด2ครั้งเนาะ จำๆนะคะ นี่ค่ะ มันมีกระโดดกลางอากาศได้ด้วยนะเมื่อกี้ นี่นะคะ ก็คือจะมีสอนเราด้วยเนาะ แล้วภาพสีค่อนข้างสวยงามเลยนะทุกคนนะคะ gameplay นะคะ เกมนี้ก็เหมือนเอาชีวิตรอดในแต่ละห้องเนาะ เราไม่สามารถจดจ่ออยู่ห้องห้องเดียวได้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะปล่อยควันพิษออกมานั่นเองค่ะ เฮ้ยเซฟตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ 2D ที่แบบว่าไม่ใช่โมเดล 3D แบบเนี้ย แล้วพอมาดูเฮ้ยมันสวยนะทุกคน อันนี้นะคะ หลายคนอาจจะติดตรงนี้นะคะ ซึ่งเซฟติดตรงนี้เป็นระยะเวลานานทุกคนลองดู <laughs> นี่นะคะ โอเคค่ะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการกระโดดจ้ำหยุดปุ๊บก็จ้ำต่อนะคะ ก็คือเหมือนกดซ้ายกระโดด กดกระโดดแล้วกดซ้าย กดกระโดดกดขวาอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันแบบไปถึงเนาะทุกคน คือจะบอกว่ายากไหม ไอ้ตรงนี้คือค่อนข้างยากนะคะ อาจจะแบบ เดี๋ยวทางเกมอาจจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติม หรือที่จริงมันควรเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงเนาะ คือพออันล่างมันผ่านได้ใช่ปะ อันบนฉันผ่านไม่ได้ <laughs> ทุกคน นี่นะคะ ค่ะ ก็ลักษณะนะคะ เหมือนอย่างที่บอกไว้คือกระโดดแช่ แล้วก็ กระโดดไปต่อเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกเซฟก็แบบงงๆเนาะทุกคนนะคะ อันนี้ก็พอขึ้นบันไดเสร็จนะคะ ก็กดจัมป์นะคะ สำหรับใครที่แบบกำลังงงๆว่า เอ้ย มันอะไรยังไงนะคะ โอเคค่ะ มันก็จะเข้าสู่ฉากคัตซีนต่างๆนะคะ ให้เราได้แบบลองเล่นเนาะ แล้วก็จะมีคำอธิบายให้นะคะ ไม่แน่ใจว่าที่จริงมันมีภาษาไทยหรือเปล่า เซฟงงนะคะ อันนี้คือ <laughs> เซฟโดดเลยนะทุกคน <laughs> เมื่อกี้นะคะ คือเขินมากเนาะ แบบมีความโดดเลยนะคะ เอาละค่ะ อันนี้นะคะ ก็เหมือนเราจะต้องไปกระโดดทับสีฟ้านะคะ เพื่อที่จะ เปิดประตูด้านล่างนะคะ เพื่อให้เราจะได้ลงต่อไปในชั้นล่างนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ จริงๆเปิดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้นะคะว่าต้องไปทางไหนอะไรยังไง นึกว่าเป็นลิฟต์นะคะ นี่ค่ะ โอเค ไปต่อเนาะ ก็จะเป็นฉากคัตซีนนะคะ ที่ พอเริ่มมีซอมบี้แล้วเนี่ย เราควรจะทำยังไงคะ ตรงนี้ฉากนี้เนี่ย หลายๆคนนะคะ ใครที่เป็นคนที่ค่อนข้างกลัวเนาะ หรือเซนซิทีฟนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันมีเลือดสาดกันบ้างนะคะ แล้วอย่างนึงคืออาจจะตกใจซอมบี้ได้นะคะ เพราะว่าถามว่าอะไร เพราะว่าเซฟเป็นนะคะ <laughs> นะคะ เซฟคนตกใจ แล้วก็เราก็พอยิงเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็มาเก็บเหรียญนะคะ ก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้เรานะคะ ได้รู้กันนะคะ โอเค นี่ เล็งค่ะ เล็งดีๆเนาะ แล้วก็ขึ้นไปได้เลยค่ะ โอเค อันนี้นะคะ ก็ จะบอกเกี่ยวกับ อันนี้นะคะ กดตู้นะ เมื่อเรากดแช่นะคะ ให้กด แช่เอาไว้เนาะ Z แช่เอาไว้เลยนะคะ จนกว่ามันจะครบรอบเนาะ แล้วก็กด F นะคะ เพื่อเก็บของต่างๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะมีพวกอาวุธด้วยเนาะ แล้วก็การขึ้นไปต่อนะคะ ก็กดนี้แช่ไว้นะทุกคน แต่ถ้าเล่นจริงเนี่ย มันค่อนข้างหลุดเหลือเลือดพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เราน่าจะไม่สามารถกดแช่แบบนี้ได้นะคะ เมื่อซอมบี้มากันเยอะๆนะคะ เราสามารถกดเปลี่ยนอาวุธได้นะคะ กด ที่เลข 1 2 3 ด้านบนนะคะ ที่ข้างๆปุ่ม QWE นะคะ ทุกคนอ่ะ แล้วก็รีโหลดนะคะ กระสุนกดเป็นตัว R นะคะ นี่ค่ะ เราสามารถกดยิงแบบไปเลยได้นะคะ ระยะความยาวของกระสุนนะคะ ตามสีแดงๆที่ได้เห็นกันเลยนะคะ โอเคค่ะ หรือทุกคนจะรีโหลดกระสุนก่อนที่จะไปเจอด้านล่างได้นะคะ เผื่อแบบอยู่ๆมันมาแบบฟุบฟับนะคะ เราอาจจะไม่ทันตั้งตัวกันได้นะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็พยายามเดินตามลูกศรมานะคะ สามารถกดS นะคะ เป็นเหมือนย่อเนาะ แล้วก็เดินมาได้นะคะ อันนี้เป็นศัตรูอีกคนนึงนะคะ เราก็สามารถ ถ้าเราเจอจริงๆ สามารถทำแบบนี้ได้ทุกคนก็คือ พยายามทำลายพื้นข้างล่างของเขานะคะ หรือเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกด โล่นะคะ เพื่อกัน damage นะคะ แต่ว่าพื้นข้างล่างจะเห็นไหมทุกคนจะไม่เหมือนพื้นอันอื่นนะคะ เหมือนจะเป็นพื้นแบบ ไม่แข็งแรงเนาะทุกคนนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถตกลงมาข้างล่างได้นะคะ ก็เวลาเราตกมาเจอแบบนี้เนี่ย ก็จะเจอในส่วนของซอมบี้นะคะ ค่อนข้างเยอะมากเลย เราก็ลองดูดีๆนะคะ นี่ เห็นไหม ก็คือเซฟว่าพอถึงเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ย ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ตรงที่แบบสามารถให้ศัตรูเนี่ยลงไปเจอซอมบี้ได้เนาะ แล้วก็เราก็ไปคิวเขานะคะ จังหวะที่แบบขึ้นไปแก้แค้นอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็อาจจะใช้เวลาเล็งนิดนึงนะทุกคนนะคะ ถ้าเล่นจริงก็คือเล็งอย่างนี้นี่คือโดนยิงหัวแตกแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะ กะระยะเวลาดีๆนะคะ โอเค นะคะ ก็เจอแล้วเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสอน เราสามารถใช้ฮุกนะคะ ไปที่เขาได้เนาะ แต่เหมือนจะดึงมาใกล้ตัวไม่ได้นะคะ เราโจมตีด้วยฮุกได้เนาะ แล้วก็เราตั้งโล่นะคะ ก็ได้เช่นกัน นี่ค่ะ จังหวะนะคะ นี่คลิกขวาเนาะ การกางโล่ขึ้นมานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ที่จริงเขาจะให้สอนให้เราคอยกางโล่แหละทุกคน นะคะ แต่ว่านี่ค่ะไม่ได้ ป้องกันไว้นะคะ ก็ยิงยิงยิงแล้วก็ตั้งโล่ไว้ด้วยนะคะ ทำให้ฝั่งหนึ่งตายไปก่อนเนาะ แล้วก็เราก็นะคะไปเก็บของมานะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับการปั๊มเลือดนะคะ การฮิวเนาะ กดตัว E นะคะ หรือสังเกตจากซ้ายล่างได้เลยนะคะ เลือดของเราชื่อตัวละครนะคะ แล้วก็การปั๊มนะของปั๊มอะไรใดๆนี้นะคะ บอกเลยว่าการปั๊มค่อนข้างนานนะคะ เซฟไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีการปรับให้แบบฮิวไวกว่านี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า reload ช้าแล้วเข้าใจอาจจะเป็นเพราะว่าปืนใหญ่เนาะ หรือว่าในส่วนของกระสุนนะคะ แต่การฮิวเนี่ยอาจจะช้าไปนิดนึงหรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะเจอศัตรูนะคะ ที่แบบว่า ใกล้เรามากกว่านี้เนาะนะคะ ก็จะเป็น tutorial ที่สอนเรานะคะ ไปผจญต่างๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คือด็อกเตอร์นะคะ ที่ถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ยคือเป้าหมายที่เราจะต้องไปจัดการเขานะคะ อันนี้น่าจะเป็นซอมบี้บอสนะคะ นี่ค่ะ ก็สมมุติถ้าพุ่งใส่เรานะคะ เราสามารถกด C นะคะ เพื่อทำการหมุนนะคะ หมุนกลิ้งตัวนะคะ ไปได้นะทุกคน นี่ค่ะนะคะ ค่อนข้างเท่มากๆเลย แต่ถ้าเรานะคะไม่ได้แบบว่าหมุนตัวหรือแบบว่ากลิ้งตัวตอนที่มันพุ่งมาใส่เรานะทุกคน เราก็จะโดน damage นะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ก็คือยืนทับซ้อนกันไปค่ะ เราก็ยิงรัวๆเลยนะคะ เราจะขึ้น damage ด้วยนะทุกคนว่า damage นะคะ เท่าไหร่เนาะ ที่จริงเซฟไม่แน่ใจว่ายิงที่หัวด้วยหรือเปล่านะคะ ถึงจะโดน damage แรงหรือว่ายิงแล้วมันเท่ากันหมดเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ยิงเกาะไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าทุกคนดูนะคะว่าใช้กระสุนการ reload 1ครั้งนะคะ กระสุนนัดนึงเนี่ยประมาณ 68 เนาะ ทำการ reload 1ครั้งนะคะ อันนี้บางทีเราไม่สามารถไต่ขึ้นได้นะคะ เราต้องยิงก่อน โอเคค่ะ ก็จะเป็นบันไดนะคะ ขึ้นไป ใช่ค่ะ เซฟกดเลย <laughs> นี่นะคะ บันไดต่อขึ้นไปค่ะ ก็การเล่นของเรานะคะ จะรูปแบบคล้ายๆชั้นแบบนี้แหละทุกคนนะคะ ก็ save heal เลือดเพื่อความปลอดภัยก่อนนะคะ ว่าแบบเผื่อจะไปเจออะไรในภายภาคหน้านะคะ โอเคค่ะ เข้าสู่ฉาก cutscene แล้วนะคะ เล่นจริงน่าจะไม่มี cutscene นะทุกคน น่าจะเป็นแบบบวกบวกบวกนะคะ จนกว่าจะเหลือ1ตัวนะคะ คือแบบผู้ชนะในแมตช์นั้นนะคะ โอเคค่ะ ด็อกเตอร์นะคะ นี่เขายังไม่ตายนะคะ เซว่าข้างหน้าเนี่ย ด็อกเตอร์เนี่ยน่าจะอันตรายนะ เพราะว่าแต่ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ มันจะมีฉาก cutscene ที่มันมีหนูนะคะ หนูเนี่ยอาจจะแบบตัวแพร่เชื้อซอมบี้หรือเปล่าเนาะทุกคน นี่ค่ะ ก็จัดฉากเล็กน้อยนะนี่เห็นไหมคะ มีหนูนะคะ อาจจะทำให้เกิดซอมบี้นะคะ ด็อกเตอร์ขึ้นนะคะ อาจจะมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะทุกคน นี่ค่ะ Dead Side Club นั่นเองนะคะ ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ tutorial นะคะ หรือวิธีการเล่นเนาะโค้ด beta เซว่ายังมีให้เล่นได้มากกว่านี้เนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเหมือน how to play นะคะ หรือ gameplay จะเป็นประมาณไหนเนาะใครที่อยากลองนะคะ gameplay ด้านในเนี่ยสามารถ ลองนะคะ กดเข้ามาจอยกันดูได้นะคะ สมัครแล้วก็มาลองเล่นกันดูได้นะคะสำหรับเกม Dead Side Club นะคะ ก็จะมีให้เล่นอยู่นะทุกคนนะคะ เอาล่ะก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ ถ้าเกิดแบบเดี๋ยวเซฟเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสมาเล่นอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวลองดูว่า gameplay จริงๆ หรือแบบว่าตอนที่เราไป match กับคนอื่นแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ในส่วนของโค้ด beta นี้นะคะ ค่ะก็สามารถนะคะเข้ามาจอยกันได้นะคะ ก็เปิดตั้งแต่วันที่ 22 เดือน 4 แล้วนะคะ 10 PM เนาะเป็นเวลาต่างประเทศนะคะจะไม่แน่ใจว่าเป็น GMT บวก9หรือเปล่านะทุกคนนะคะ แล้วก็ถึงวันที่4 เอ้ยถึงวันที่ 26 เดือน 4 นะคะ 2 AM นะคะ ก็โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวลองติดตามจากเวลาต่างชาติดูกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าเหมือนของไทยเนี่ยมันจะเปิดให้เล่นวันที่ 23 นะคะ ตอนประมาณ 10 โมงเนาะก็เวลาจะไม่ค่อยตรงกันนะคะเอาละค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวเนาะในส่วนของเกมนะคะ Dead Side Club ไปเท่านี้ก่อนนะคะ เผื่อใครจะลองเล่นดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ บ๊ายบายนะ